ถึงแม้จะเข้าสู่ช่วงกลางเดือนเมษาแล้ว แต่แสงแดดอันร้อนแรงยังคงแผดเผาไม่มีวันหยุดพัก ทำให้หวนคิดถึงธรรมชาติและกลิ่นไอของทะเล วันนี้ 108 Story ได้รวม 8 ดาราหนุ่มสลัดเสื้อโชว์กล้ามปะทะคลื่นทำแฟนคลับกรี๊ดจะมีดาราหนุ่มคนไหนกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่พระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดช เรื่องความแซ่บในเวลานี้ต้องยกให้หนุ่มไมค์ที่ไม่ว่าจะไปออกทริปทะเลทีไรต้องมีสลัดเสื้อโชว์ซิกแพคเบาๆทุกที มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มเอิร์ท พิรพัฒน์ นาทีนี้ต้องยกให้กับหนุ่มคนนี้ ไม่ว่าจะหน้าตาหรือหุ่นที่ฟิต บอกเลยว่าสาวๆหลายคนนั้นถึงกับละลายกันเลยทีเดียวเมื่อได้เห็นซิกแพคของหนุ่มคนนี้ ต่อมาที่นักแสดงหนุ่มรอยยิ้มละมุนอย่างหนุ่มตุลย์ ภากร ก็ได้ทำเอาหัวใจแฟนคลับสั่นมาแล้วด้วยการสลัดผ้าโชว์หุ่นแซ่บซิกแพคแน่นๆปะทะกับคลื่นทะเลนั่นเอง ถัดมาต่อกันที่นักร้องหุ่นดีอย่างหนุ่มณัฐ ศักดาทรผู้หลงรักในการออกกำลังกายจนหุ่นฟิต ซึ่งทุกครั้งที่จัดทริปแฟนคลับก็จะได้เห็นซิกแพคแน่นๆ โต้กับคลื่นทะเลของหนุ่มคนนี้เสมอ ไปที่นักแสดงหนุ่มมากฝีมืออย่างหนุ่มก๊อต จิรายุ นับเป็นหนุ่มที่มีร่างกายฟิตทุกช่วงเวลา ไม่มีสิ่งใดสามารถทำลายซิกแพคของหนุ่มคนนี้ได้เลยจริงๆ ตามด้วยพระเอกหนุ่มใต้หน้าคมอย่างหนุ่มจ๊อส เวอาห์ เมื่อได้ออกทริปทะเลทีไร เจ้าตัวก็สลัดเสื้อโชว์หุ่นฟิตเบาๆ แต่ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ ต่อด้วยพระเอกหน้าใหม่แห่งวิกหมอชิตอย่างหนุ่มเข้ม หัสวีร์ ด้วยรอยยิ้มและความฟิตของซิกแพคทำให้สาวๆต่างก็หลงใหลกับหนุ่มคนนี้มากเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างหนุ่มป้อง ณ วัฒน์ ถึงแม้อายุจะเข้าเลข 4 แล้วก็ตาม แต่ความฟิตของหุ่นนั้นก็ไม่แพ้นักแสดงรุ่นใหม่เลยเช่นกัน ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ